คุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงการออกกำลังกายครับแน่นอนว่าการวิ่งกับการเดินเนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมการออกกำลังกายที่หลายๆคนเนี่ยทำกันเพราะว่ามันง่ายครับไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยแค่หยิบรองเท้าผ้าใบเนี่ยสวมออกไปแล้วก็ไปวิ่งออกกำลังกายกันแต่มันมีหนึ่งคำถามครับที่หลายๆคนเนี่ยถามกันมานะครับซึ่งเป็นคำถามตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยครับว่าสรุปแล้วเนี่ยการออกกำลังกายแบบวิ่งจ็อกกิ้งนะครับหรือว่าเดินเนี่ยแบบไหนเนี่ยมันจะให้ผลลัพธ์ได้ดีกว่ากัน สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพรดนัยนิธิธนาพรกุลครับคุณผู้ชมครับการออกกำลังกายที่มนุษย์เรารู้จักกันดีครับนอกจากการทำกิจกรรมระหว่างวันแล้วนะครับ weight training นะครับหรือว่าการยกเวทเนี่ยเป็นหนึ่งกิจกรรมที่คนสมัยนี้ชอบกันครับเป็นการออกกำลังกายที่นอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วยังเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้รูปร่างเนี่ยดูดีขึ้นด้วย และสิ่งสำคัญนะครับมีอีกสองกิจกรรมที่ทำได้ง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักหรือว่าทำให้เรียกว่าระบบ หัวใจหรือว่าการหายใจหรือว่าใดๆก็แล้วแต่ร่างกายเนี่ยมันแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นก็คือการวิ่งครับมันก็จะมีสองแบบครับการ cardio แบบวิ่งจ็อกกิ้งนะครับแล้วก็เดินครับซึ่งมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับหลายคนก็ชอบเดินนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับการจะไปวิ่งเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสม แต่ก็มันมีคำถามครับว่าแล้วไอ้การไปวิ่งจ็อกกิ้งเนี่ยกับการเดินเนี่ย มันต่างกันหรือเปล่าเพราะมันก็คือการออกกำลังกายเหมือนกันจริงๆแล้วผลลัพธ์มันค่อนข้างที่จะมีแตกต่างไปสักนิดนึงครับแม้ว่าทั้งสองกิจกรรมเนี่ยมันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนกันนะครับก็คือทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพที่ดีได้เหมือนกันแต่ว่ามันมีข้อแตกต่างกันแบบนี้ครับ โดยคำตอบนี้ครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เหงียมทิกิมเลียนนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าแผนกฟื้นฟูสมรรถภาพของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเวียดดุกนะครับของเวียดนามเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยนะครับว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นการออกกำลังกายแบบวิ่งจ็อกกิ้งหรือว่าเดินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือให้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนกันทั้งหมดแต่หากว่าต้องนำมาเปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าการวิ่งเนี่ยจะให้ประโยชน์ได้ดีกว่าการเดินครับเขาบอกว่าการเดิน เนี่ยมันจะมีประโยชน์ที่น้อยกว่าตรงจุดนี้ครับหากคุณวิ่งนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญแคลอรี่ได้มากกว่าสามารถลดน้ำหนักได้มากกว่าและการวิ่งจ็อกกิ้งสัปดาห์ละห้าสิบนาทีเนี่ยจะช่วยให้สุขภาพหัวใจหลอดเลือดและสุขภาพจิตเนี่ยดีขึ้นโดยเฉพาะในผู้สูงอายุครับการวิ่งจ็อกกิ้งเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีในการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามันลดความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวานด้วยแล้วก็ปรับปรุงความหนาแน่นของกระดูกปรับปรุงคอเลสเตอรอลในเลือดหรือว่าไขมันในเลือดนะครับทำให้ลดน้อยลงไปได้ด้วย อีกข้อหนึ่งที่ดีครับก็คือจำกัดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจและก็สาเหตุอื่นๆนอกจากนี้นะครับการวิ่งจ็อกกิ้งเป็นประจำเนี่ยยังลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งในร่างกายด้วยนอกจากนี้ยังต้านการอักเสบในร่างกายแล้วก็ด้านจิตใจครับหากวิ่งจ็อกกิ้งเนี่ยเขาบอกว่ามันมีผลการศึกษาที่บอกว่ามันช่วยลดความวิตกกังวลแล้วก็ทำให้อารมณ์ดีขึ้นด้วยแล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ แพทย์เวียดนามนะครับบอกว่าการวิ่งที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าจับรองเท้าสวมแล้วก็ออกไปวิ่งครับจริงๆแล้วเนี่ยการทำแบบนี้เนี่ย สัก สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะมันก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับต่อสุขภาพคือแค่คุณออกกำลังกายมันก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วแต่จริงๆแล้วมันมีเทคนิคอยู่หน่อยหนึ่งครับหากคุณวิ่งจ็อกกิ้งเนี่ยควรจะคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ครับเพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยได้ประโยชน์จากสิ่งที่บอกมาข้างต้นได้มากขึ้นครับสิ่งหนึ่งที่ผู้เริ่มต้นในการวิ่งจ็อกกิ้งนะครับแพทย์บอกว่าจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษแล้วครับก็คือความเร็วในการวิ่งครับแน่นอนว่าเมื่อคุณเป็นผู้ที่เริ่มต้นใหม่ๆนะครับก็อาจจะจ็อกกิ้งด้วยความเร็ว speed ที่มันไม่ต้องเร็วมากนะครับเดินสลับวิ่งไปเรื่อยๆก็ได้หรือหากแม้กระทั่งคุณเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วนะครับการวิ่งเนี่ยมันก็จะเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆแล้วก็ควรที่จะเพิ่มความเข้มข้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นคุณอาจจะจ็อกกิ้งหนึ่งรอบสนามฟุตบอลเนี่ยในระยะเวลาสักสิบนาทีนะครับตัวอย่างครับ ในครั้งต่อๆไปในการออกกำลังกายการวิ่งจ็อกกิ้งเนี่ยมันก็ควรที่จะลดระยะเวลาลงในการครบรอบสนามครับอาจจะเหลือสักแปดนาทีเจ็ดนาทีลงมาลดหลั่นกันไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของการวิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับก็จะทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นแล้วก็ลดความเสี่ยงจากโรคต่างๆที่เกิดขึ้นข้างต้นมานะครับ เทคนิคหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยให้นักวิ่งมือใหม่เนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับเขาก็บอกว่าก็คือการวิ่งสลับกับการเดินครับโดยเลือกอัตราก้าวด้วยการวิ่งปานกลางนะครับหรือถ้า ไม่รู้นะครับว่าวิ่งปานกลางเนี่ยมันคือแบบไหนเขาบอกว่าก็คือวิ่งไปแล้วเนี่ยยังสามารถพูดได้ขณะวิ่งนะครับตามระยะเวลาที่กำหนดก็คืออาจจะเป็นเริ่มวิ่งหนึ่งนาทีเนี่ยเมื่อครบหนึ่งนาทีจากนั้นก็เดินหนึ่งนาทีครับทำซ้ำๆวนไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะพอใจหรือว่าเราเหนื่อยแล้วนะครับซึ่งเมื่อร่างกายของเราเนี่ยเริ่มชินกับท่าวิ่ง ต่อมาเลยครับผลก็คือจะไม่เหนื่อยเร็วครับแล้วก็การวิ่งเนี่ยมันจะดูง่ายขึ้นจากนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มเวลาของคุณไปได้ครับว่าคุณอาจจะต้องการวิ่งมากกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับผม และแน่นอนครับเมื่อพูดถึงการวิ่งจ็อกกิ้งมีประโยชน์มหาศาลขนาดนี้คนก็ถามครับว่าแล้วการเดินล่ะประโยชน์ของมันมีหรือเปล่าเราจะสามารถได้ประโยชน์จากการเดินเท่ากับการวิ่งหรือเปล่าจริงๆแล้วประโยชน์ของการเดินเนี่ยมันก็มีเหมือนกันครับมีมากพอๆกับการวิ่งด้วยซ้ำครับ ข้อดีของการเดินนะครับอย่างแรกเลยครับเขาบอกว่าลดอาการปวดข้อครับหลายๆคนเนี่ยคิดว่าคนที่เป็นโรคกระดูกแล้วก็โรคข้อเนี่ยไม่ควรเดินแต่ว่าการศึกษาที่เขามีการตีพิมพ์ในวารสารเกี่ยวกับการแพทย์เนี่ยเขาแสดงให้เห็นนะครับว่าผู้ที่มีอาการปวดข้อเนี่ยหากไปเดินวันละสิบนาทีเนี่ยจะช่วยอาการเนี่ยทุเลาลงได้นะครับ ต่อมาครับประโยชน์ของการเดินอันที่สองคือปรับปรุงระบบย่อยอาหารครับการเดินเนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวในลำไส้ครับจึงย่อยอาหารได้ดีขึ้นช่วยเพิ่มการดูดซับสารอาหารในร่างกายได้ดีขึ้นแถมยังป้องกันอาการท้องผูกได้ด้วยโดยเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศหรือว่านั่งเยอะๆนั่งนานๆนะครับการเดินออกกำลังกายเนี่ยเหมาะสมมากครับ ข้อดีต่อมานะครับก็คือรักษาอาการนอนไม่หลับนะครับ เขาบอกว่าหากเดินในช่วงเย็นหลังจากหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปแล้วเนี่ยจะช่วยแก้อาการนอนหลับยากนอนไม่หลับแต่ว่าไม่ควรเดินใกล้กับเวลานอนมากจนเกินไปนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิในร่างกาย เพราะว่าหากเดินใกล้กับช่วงเวลาที่ใกล้จะเข้านอนเกินไปเนี่ยร่างกายมันจะร้อนขึ้นนะครับแล้วก็ส่งผลให้จากที่จะได้หลับง่ายขึ้นเนี่ยก็จะเป็นหลับยากขึ้นด้วย อีกหนึ่งประโยชน์ของการเดินนะครับเขาบอกว่าลดความเครียดและคลายความกังวลเหมือนกันครับโดยผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับจะมีความเครียดและความวิตกกังวลน้อยกว่าผู้ที่ไม่ออกกำลังกายเลยนะครับหรือว่าออกกำลังกายน้อย หากคุณเดินมากขึ้นในตอนเย็นเนี่ยร่างกายของคุณจะปรับการตอบสนองต่อความเครียดลดอารมณ์ด้านลบช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขมากขึ้น อย่างต่อมานะครับก็คือช่วยเสริมสร้างสติปัญญาและความตระหนักรู้ครับ อันนี้นะครับมีผลการวิจัยตีพิมพ์ออกมาด้านเกี่ยวกับ จิตวิทยานะครับแล้วก็เกี่ยวกับระบบประสาทนะครับเขาแสดงให้เห็นนะครับว่าการเดินเนี่ยจะช่วยเพิ่มการทำงานของสมองครับกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ช่วยให้การตัดสินใจเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างชาญฉลาดขึ้นซึ่งก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเวลาเรารู้สึกติดขัดเนี่ยหรือว่ามีปัญหาในการแก้ปัญหาเนี่ย หลายๆคนนะครับเราจะสังเกตเลยคือ เขาจะหยุดคิดครับแล้วก็ลุกขึ้นเดินครับซึ่งมันเป็นเรียกได้ว่าเป็นการตอบสนองทางธรรมชาติเลยนะครับแบบนี้และนอกจากนี้ครับการเดินเนี่ยยังช่วยให้เกิดการพัฒนาทางสมองด้วยครับไม่ว่าจะเป็นของเด็กหรือผู้ใหญ่โดยเฉพาะในผู้สูงอายุเนี่ยจะช่วยให้เซลล์ประสาทเนี่ยไม่เสื่อมหรือว่าเสื่อมยากขึ้นครับ สุดท้ายแล้วครับแพทย์ก็สรุปครับว่าการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิ่งจ็อกกิ้งหรือจะออกไปเดินเร็วเดินช้าเนี่ยทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่ให้คุณประโยชน์มีสุขภาพที่ดีต่อเรียกได้ว่าทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นเหมือนกันครับแต่ว่าก็ควรที่จะเลือกตามความเหมาะสมของตัวเองเพราะว่ามันก็จะมีคำถามว่าแล้วสรุปแล้ว ผมเนี่ยหรือว่าเราเนี่ยควรที่จะวิ่งจ็อกกิ้งหรือเดินดีล่ะมันถึงจะเหมาะสมแน่นอนครับแพทย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน คนที่จะตอบได้ดีที่สุดก็คือคุณนั่นเองครับ คุณก็ต้องตอบได้นะครับว่าเราควรจะไปออกกำลังกายแบบไหนเพราะว่าอะไรเพราะว่าร่างกายของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนนะครับไม่เหมาะกับการไปวิ่งจ็อกกิ้งอ่ะยกตัวอย่างเช่นคนที่มีน้ำหนักมากๆเนี่ยการไปวิ่งจ็อกกิ้งเนี่ยนอกจากจะทำให้ ร่างกายเนี่ยมันเผาผลาญได้น้อยลงเพราะว่าคุณจะใช้ระยะเวลาหรือว่าการวิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ข้อเข่าคุณเนี่ยก็จะเสื่อมเร็วขึ้นด้วยนะครับเพราะการแบกน้ำหนักมากๆแล้วไปวิ่งเนี่ยมันเกิดการกระเทือนที่ข้อนะครับอาจจะทำให้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้นด้วยหรือว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็ควรที่จะออกกำลังกายแบบเดินหรือเปล่าเพราะว่าการไปวิ่งจ็อกกิ้งเนี่ยอาจจะทำให้ปวดนู่นปวดนี่การเดินอาจจะเหมาะสมมากกว่านะครับซึ่งทุกอย่างครับล้วนแล้วแต่มีประโยชน์เหมือนกันครับอย่างที่กล่าวกันมานั่นเองครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ